จ้าเราก็ต่อเนื่องเลย จับไก่ด้วยนะไก่อะ ไก่มี2ตัว มันไก่ยัง ไก่ปลา เจอไก่2ตัวท่านผู้ชมเราต้องจับไก่ก่อน อ้าวอาจารย์เขาก็เหมือนเดิมครับ ต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ครับยามเช้าอากาศดีๆ วันนี้ลมไม่พัดครับ อาจารย์เขาก็ไปแล้วครับ ออกจากจุดสตาร์ทครับ เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมแล้วมารับชมกันว่าจะได้สักกี่ลูกครับ รับชมครับต้นนี้ต้นเขียวๆกบมะพร้าวใหญ่ครับมาดูที่ว่าจะได้สักกี่ลูก ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ ขึ้นไปแล้วครับ อ้าวตัดแล้วครับ โอ้โหตูมลงมาแล้วครับ น้ำได้เดือดฟอดฟอดฟอดเลยครับท่านผู้ชม ลูกเขาไม่ต้องกลัวครับใหญ่แน่นอน ไหนวะ ได้ไหมดูดิ มองไม่เห็นเดี๋ยวก่อนอาจารย์ ไหนวะ มองไม่เห็นวะ ลูกมันอยู่ไหนอาจารย์ เฮ้ย โอ้โหย ตะเบนมาขุดดิ มันลงไปที่เลนนะ
ลงแอ่งติดกันนั่นแหละ แหน่แรกแอ่งติดของกันมั้ง
นี่มันบังอยู่เนี่ยไม่เห็นนะแน่ๆเลยเนี่ยไอ้ลูกเนี้ย แต่ตรงนั้นละปอดมันดำ
โอ้ย
ต้องมาตรงนี้ต้องมาโคนต้นเลยอ่ะ
ไอ้ลูกนี้ใช่ไหม
ลูกนี้ไม่ใช่ มันดำอยู่ในน้ำ2ลูกเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ต้องบอกข้างบนก่อน
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ตรงไว้นั่นแหละ เฮ้ย มันไม่ลอยหนามอ่ะ อีกเลยตรงนี้ตรงเลยดิตรงเลยตรงนั่นแหละ ประมาณนั้นน่ะ มันไม่หนีไปไหนหรอกนะ มันไม่ขึ้นหนาม เฮ้ยเลยมาอีกดิเข้ามาข้างในหน่อย
ไม่
เออ
นี่ใช่หรอวะ
ไม่ใช่ เฮ้ยลุกนั่นแหละเสีย
ว้ายของข้าวมั่ว
มาตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ยนั่นแหละตรงนั้นน่ะเออนะแถวประมาณนั้นน่ะ
เฮ้ยเจอแล้วตึ๊ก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  เจอแล้วเจอแล้ว
มันต้องเกี่ยวให้มันได้
อ๋อจมเลน
จมเลน นะ ขึ้นมา เฮ้ยตึงไปไม่เอา ลงได้เลย
น้อยเดียว
พอ
ขึ้นนิดเดียว
เสียมก็เสียแค่ลูกเดียวไง ต้องช่วยกันดูมันลง มันดำน้ำครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ อาจารย์ก็เลยลงมาสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัย สวัสดีครับยามเย็นๆอากาศเช้าๆลมเย็นๆ